หยุด ท่าไม่ค่อยสวย เดี๋ยวขอขอจัดท่าให้ใหม่แป๊บแป๊บ อยู่เฉยๆนะครับ โอเค ไม่ได้ไม่ตรงล็อก โอเค เสยหน่อย ท่านี้สวยนะเสยหน่อย คู่นี้มันไม่ได้ว่ะท่า ยังครับยัง เฉยครับ ห้ามนะครับห้าหมื่นบาทนะครับ แอดแอด แอด สียังเว้ย โอเคท่าสวยครับ ไม่ค่อยสวยว่ะ แอด ตายแล้วตายแล้วที่บ้านนี่จิกหมอนแล้ว ท่าเขาไม่สวยท่าเขาไม่สวย มองมองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อยนะ